กลุ่มสาระศิลปะ หลายๆกลุ่มสาระเช่นภาษามีทักษะภาษาฟังพูดอ่านเขียนดูคณิตศาสตร์ก็มีภาษาเป็นสัญลักษณ์จำนวนเครื่องหมายต่างๆศิลปะก็มีภาษาแต่เป็นภาษากายและภาษาใจและผลงานที่สร้างสรรค์ขึ้นมา กลุ่มสาระเหล่านี้ต่างเป็นวิชาการสื่อสารที่ร่วมกันอยู่ศิลปะเป็นกลุ่มสาระที่สื่อความคิดอารมณ์ความรู้สึกความงามและจินตนาการต่างๆออกมาในรูปของการสร้างสรรค์วัฒนธรรมของมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นทางดนตรีงานศิลป์การแสดงต่างๆเป็นต้นเป้าหมายของการเรียนศิลปะคือการพัฒนาจิตใจความเป็นสุนทรีแล้วความคิดสร้างสรรค์ก็เกิดตามมาจากการสร้างงานศิลปะนั้นๆวิชาศิลปะจึงเป็นวิชาที่สอนการเป็นมนุษย์อย่างมากๆสโคปของศิลปะนอกเหนือจากมีดนตรีศิลปะการแสดงแล้ววิชาอื่นๆก็เป็นสโคปให้กับศิลปะได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์สังคมศึกษาประวัติศาสตร์ภาษาไทยวรรณคดีเทคโนโลยีหรือแม้แต่ภาษาต่างประเทศเป็นต้นสามารถเกี่ยวโยงกับการเรียนศิลปะได้ทั้งสิ้นการจัด sequence ใน scope เหล่านี้ต้องใช้หลักวิธีการเรียงลำดับความรู้ให้เหมาะกับธรรมชาติของเรื่องที่เรียนและวัยวุฒิภาวะของคนเรียนดังที่เราเรียนกันมาแล้วด้วยเช่นกันเหมือนวิชาอื่นๆการเรียนการสอนศิลปะจะเน้นการแสดงออกทางงานศิลปะและการตอบสนองต่องานศิลปะต่างๆอย่างมีความคิดสร้างสรรค์การเรียนด้วยการปฏิบัติจึงเป็นวิธีการที่สำคัญของวิชานี้สอนให้นักเรียนมีคุณลักษณะเป็นศิลปินเช่นเดียวกับการเรียนวิชาอื่นๆที่ต้องการให้นักเรียนซึมซับการเป็นนักวิทยาศาสตร์นักคณิตศาสตร์นักสังคมศาสตร์นักเขียนนักพูดทำนองเดียวกันการเรียนการสอนที่บูรณาการศิลปะแขนงต่างๆและบูรณาการกับวิชาอื่นๆเป็นข้อแนะนำที่บทความนี้ได้กล่าวไว้แต่ในทางปฏิบัติเราแยกส่วนหมดเลยแยกครูสอนด้วยซึ่งเป็นเรื่องปกติเราอาจจะมีครูดนตรีครูศิลปะครูนาฏศิลป์ที่สอนแยกกันแต่หลักสูตรและการเรียนการสอนควรจะได้จัดให้ศิลปะเหล่านี้มาหลอมรวมเข้าด้วยกันอย่างผสมผสานกลมกลืน หลักการประเมินผลก็ต้องสอดคล้องกับเป้าหมายของวิชานี้และการเรียนการสอนในเมื่อการเรียนศิลปะเน้นการแสดงออกการสร้างและการวิจารณ์งานศิลป์อย่างมีความคิดสร้างสรรค์การประเมินนักเรียนด้วยการสอบข้อเขียนประเมินความรู้ที่เป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยและไม่จะไม่สามารถตอบสนองเป้าหมายดังกล่าวได้การประเมินด้วยการให้ปฏิบัติประเมินจากผลงานของนักเรียนจะเป็นการประเมินที่เหมาะมากกับการเรียนศิลปะ